นี่ครับพัดลมธรรมดาที่เราใช้งานกันครับที่ทนทานเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับที่ใช้งานกันต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วครับเราสามารถที่จะทำให้เป็นพัดลมที่บังคับด้วยรีโมทได้นะครับ บางทีเราขี้เกียจลุกไปปรับความแรงความอะไรครับเราก็สามารถสามารถจะบังคับจากรีโมทได้นะครับในงบหลักสิบนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับตัวนี้ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเปิดนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองครับ เวลากดเสียงก็จะมีเสียงดังติ๊ดๆนะครับ เบอร์สามครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ สามารถบังคับได้ระยะน่าจะ สามถึงสี่ เมตร ห้า เมตรได้นะครับคงไม่มีใครนั่งไกลกว่านี้แล้วครับถ้านั่งไกลกว่านี้ก็คงไม่เย็นแล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ นะครับงบหลักสิบครับ ปุ่มปิดครับ ปิดได้นะครับ ปุ่มที่ฐานพัดลมเราก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวรีโมทก็ใช้ได้ครับพัดลมที่ฐานพัดลมก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในมันเพิ่มอุปกรณ์อะไรเข้าไปนะครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับข้างในนะครับที่ซื้อมานะครับในงบหลักสิบครับเขาจะมีแผงวงจรตัวควบคุมนะครับแล้วก็มีรีโมทมีฐานมาให้นะครับ ตอนที่ผมติดตั้งนะครับตอนที่ทำตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับเดี๋ยวมาถอดให้ดูครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับ นี่ครับชุดคิดเขานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะมีที่เป็นสัญญาณรับสัญญาณจากรีโมทครับเป็นหลอดไฟนะครับ ตัวนี้เราก็จะติดเข้าไว้ข้างในนะครับให้สูงๆหน่อยนะครับ เพื่อเวลาเราใช้รีโมทยิงข้างนอกนะครับ จะได้รับสัญญาณได้ดีนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีนะครับ เราต้องเจาะ เจาะเป็นรูนะครับ เพื่อให้หลอดไฟ ออกไปข้างนอกนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เจาะนะครับ อันนี้เรา ติดไว้ข้างในเฉยๆครับ แล้วก็รับสัญญาณได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ชุดคิดที่เข้ามาก็จะมีแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเข้านะครับ มีไฟเข้ามีลาย เราต้องต่อไฟเข้ามานะครับ ไฟจาก ตัวที่เป็นพัดลมนะครับ เข้ามาในในบอร์ดของเขานะครับ มีลายมี neutral เข้ามานะครับ ปล่อยสัญญาณไฟเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ปรับความแรงพัดลมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็มาต่อเข้ากับตัวชุดที่เป็นสวิตช์เดิมของเขานะครับ ที่เป็นสวิตช์ manual เหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งเราก็ต่อเข้ากับเบอร์หนึ่งนะครับ สอง สาม ก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะพ่วงไอ้ตัวที่เป็นสายลายนะครับ ลายเข้ามา ที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ neutral แล้วก็พ่วงนะครับ เพื่อที่จะเข้ามา ปล่อยสัญญาณให้ ตัวบอร์ดนะครับ เขาจะมีคู่มือในการต่อนะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ต่อตามที่เขา กำหนดมานะครับ แค่นี้เองนะครับ งบหลักสิบนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะ ซื้อมา ดัดแปลงพัดลมนะครับ เพื่อให้สะดวกในการใช้งานของเรานะครับ ราคาหลักสิบนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ในตะกร้านะครับที่ปักหมุดไว้นะครับ เราก็ต่อแล้วก็เก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมไม่เอาออกนะครับ เพราะว่ามันบางทีเราอาจจะอยากใช้งานที่เป็นปุ่มธรรมดา เราก็ใช้ได้นะครับ บางคนเขาก็เอาชุดนี้ออกเลยก็ได้ครับ เอาสายตัวที่เป็นที่ต่อเข้ากับไอ้สวิตช์ธรรมดานี้ออกเลยนะครับ แล้วมาต่อเข้ากับตัวที่เป็น ตัวบอร์ดตัวใหม่เลยครับ คือบังบังคับจากรีโมทอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ สายแล้วก็ต่อ ดอท จี เข้านะครับ ดอท จี เข้าแล้วก็หุ้มฉนวนให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ในการทำนะครับ เราก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับบางทีเรานั่งอยู่โซฟาดูทีวีนะครับขี้เกียจเดินไป ปรับเกียร์ปรับความแรงพัดลมนะครับเราก็สามารถที่จะบังคับจากรีโมทได้นะครับ